สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายแล้วค่ะ บ่าย 3 โมงนะคะ หิวข้าวค่ะเพื่อนๆค่ะ มีอะไรในตู้เย็นก็ทำไปนะคะ ตอนทำไม่ได้ถ่ายค่ะ เนื่องจากว่าไม่สะดวกเลย เพราะว่าฟักแม้วอ่ะเวลาฝานเขาค่อนข้างจะเหนืดมือนะคะ บีดยังไม่เคยทำเลย บีดไม่ค่อยรู้จักฟักแม้วเลยนะคะ พอดีมีพี่ที่เขาอยู่เพชรบูรณ์นะคะ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ เขาเอามาฝากนะคะ เอามาฝากหลายวันแล้ว บีดก็เลยเอาออกมา 4-5 ลูกนะคะ แต่ว่าบีดเอามาทำ3 ลูกค่ะ ทำต้มจืดหมูสับนะคะ นี่ อันนี้คือ <laughs> กล้องไม่ใช้ขาตั้งนะเพื่อนๆค่ะ ใช้แบบนี้เลยแบบมือซ้ายถ่ายมือขวาคนเลยนะคะ หมูนี่ก็คือสูตรเดิมของบีตำใส่พริกไทยเม็ด แล้วก็กระเทียมแล้วก็รากผักชีสูตรเดิมของบีดนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ตำให้ละเอียดแล้วก็เอาหมูลงไปโขลกในครกให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เอามาต้มใส่ฟักแม้ว อันนี้ไม่มีความสวยงามนะคะ บีดทำแบบ กินแบบสบายๆของบีดนะคะ เพราะว่าบีดไม่ได้ถ่ายวิดีโออากาศร้อนบีดไม่ถ่ายนะคะ บีดไม่ถ่ายตอนขั้นตอนของการทำมาถ่ายเอาช่วงสุดท้ายเลย อันนี้สิ่งที่บีดจะใส่ก็คือกุ้งแห้งค่ะ บีดชิมแล้วว่ารสชาติได้แล้วนะคะ เพราะว่าใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่ เกลือไปนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย ถ้าต้มจืดนี่ทำง่ายมาก ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวบีดจะใส่กุ้งแห้งลงไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าฟักแม้วสุกแล้วนะคะ บีดจะใส่กุ้งแห้งนี้ลงไปเลยนี่ กุ้งแห้งอย่างดีเลยนะคะ โยนตุ้มลงไปเลย อันนี้คือสูตรเดานะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าว่าบีดนะ <laughs> กล้องไปทางหนึ่งคนไปทางหนึ่งนะคะ อันนี้คือสูตรเดานะคะ ไม่ต้องเห็นหน้าเชฟหรอกนะคะ เชฟ ไม่ได้สวยงามอะไรมากมายหอมทำไมหอมกุ้งแห้งขนาดนั้น คุณผู้ชม แล้วบีดก็จะเอากุ้งแห้งลงไปเสร็จบีดก็จะนี่ค่ะ เอาขึ้นช่ายลงไปเลยนะคะ บีดไม่มีพิธีรีตองเลยมาก ถ้าบีดไม่ถ่ายคลิปนะคะบีดปรุงเครื่องก่อน ปรุงเครื่องก็สูตรเดิมค่ะ บีดไม่โกหกค่ะ ใช้แค่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่เกลือนะคะ บางทีถ้าต้องการปรุงรสอีกบีดก็จะใส่แค่อะไรนะ ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะคะ บีดไม่ใส่ผงชูรสนะคะ บีดจะใส่ผงชูรสเฉพาะอาหารอีสานเท่านั้นนะคะ ให้เชื่อใจบีด คนที่ไม่ทานผงชูรสนะคะ <laughs> <laughs> ถ้ากินฝีมือบีดนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่าบีดจะใส่ผงชูรสเฉพาะอาหารอีสานเท่านั้นนะคะ เพื่อนท่านไหนที่ไม่ทานผงชูรสโปรดไว้ใจบีดนะคะ นี่ค่ะ บีดขอเร่งไฟขึ้นสักนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ บีดขอตักใส่ชามนี้ ฮัลโหลคุณผู้ชมเคยกินไหมเนี่ย เดี๋ยวบีจะตักใส่ชามเสิร์ฟเพื่อนๆเลยนะคะ บีดไม่เคยกินหรอกฟักแม้วบีดรู้ว่าน่าจะต้มจืดได้บีดก็เอามาทำค่ะ พี่เขาถามว่ากินเป็นไหมบีดก็ จะบอกว่ากินไม่เป็นก็ยังไงอยู่เนาะ คนเกิด <laughs> กินเป็นสิกินเป็นจ้าก็บอกพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้หรอกว่าเขาทำเมนูอะไรแต่ว่า บีตักเสิร์ฟเพื่อนๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วค่ะบีตักออกมาร้อนๆเลยนะคะนี่ ตักออกมาร้อนๆเลยค่ะ นี่จ้า ต้มจืดหมูสับใส่ฟักแม้วบีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ